ครับทายนิสัยตามวันเกิดนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะเป็นคนที่มีบุญวาสนาดี จึงมักจะมีโชคชะตาที่ดี มีบุญวาสนาดี ส่วนใหญ่จะมียศมีถาบรรดาศักดิ์นะครับ และก็มีทรัพย์สินบริวารมาก เป็นคนทำบุญกับใครไม่ค่อยขึ้น ไม่ดีเสมอต้นเสมอปลายนะครับ แต่ทำความดีอย่างไรแล้วก็ได้บุญเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ขอให้ท่านทำดีต่อไปนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ดวงชะตาจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ยังไงก็มีคนอุ้มชูท่านเสมอนะ อุปนิสัยส่วนตัวของคนวันอาทิตย์นะครับ เป็นคนค่อนข้างที่จะใจกว้าง มีน้ำใจมีมิตรไมตรีต่อเพื่อนฝูงเสมอนะ เป็นคนใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย มีเงินมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อยนะครับ ยามตกต่ำก็ไม่หวั่นไหว มีความทะเยอทะยานสูง มีความเป็นผู้นำสูง มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง รักอิสระ รักอุดมการณ์ มีคุณธรรมประจำใจ สติปัญญาดี อ่อนไหว แต่ใจร้อน รักศักดิ์ศรี รักเกียรติของตัวเองมากนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องมีผิวสีดำแดง จึงจะเหมาะสม แต่ถ้าผิวขาวหรือผิวขาวเหลืองนะครับ ต้องหน้าผากกว้าง ถือจะเป็นคนที่มีมงคลหรือเป็นคนที่มงคลดีนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นสีแก่ตัวยามที่ตกทุกข์จะมีคนมาช่วยเหลือ มีบริวารดีเสมอนะครับ อุปนิสัยของคนวันจันทร์เป็นคนที่มีความอ่อนหวานอ่อนโยน พูดจาโน้มน้าวประทับใจคน พูดจาดี พูดง่ายๆก็คือพูดจาดี พูดจาอ่อนหวาน รสนิยมดี ทั้งทางด้านการแต่งตัว ทั้งด้านร่างกาย และก็เป็นคนเจ้าระเบียบนะครับ เป็นคนที่รู้จักคิด มีความคิดที่รอบคอบสุขุม และก็ละเอียดประนีประนอมนุ่มนวล ไม่ก้าวร้าว แต่เวลาโมโหนี่โมโหร้ายนะครับ นะ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่ใฝ่รู้ มีสติปัญญาดี ฝักใฝ่กันทำบุญสุนทาน รักครอบครัวนะครับ มุ่งมั่นทนทาน ช่างคิดช่างฝัน หวั่นไหวง่าย แต่ก็เข้มแข็งภายในลึกๆนะครับ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มักเจ็บป่วยออดๆแอดๆนะครับ ถ้าเลยวัยกลางคนขึ้นไปแล้ว ท่านจะเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี หมั่นทำบุญนะครับ หมั่นทำบุญทำทาน เพื่อที่จะเสริมบุญท่านให้หายจากโรคภัย ให้หายจากเรื่องต่างๆ ออดๆแอดๆจะหายไป ทำให้สุขภาพท่านแข็งแรงดีนะครับ สิ่งที่คนวันจันทร์จะต้องระวังนั่นก็คือความคิดของท่านนั่นเองนั่นแหละ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมาก เอาเรื่องเล็กๆมาคิดให้มันใหญ่นะครับ นะ ก็อยากให้ท่านผ่อนคลาย ทำใจให้สบายๆ ทำใจให้โล่งไว้ อะไรที่มันหนักก็อย่าเอามาถือนะครับ ปล่อยวางบ้างก็ดีชีวิตนี้ ท่านที่เกิดวันอังคารนะครับโชคตาของท่านมักเป็นคนโลดโผนนะครับและก็มักมีประสบการณ์มากในชีวิตนี้จะมีเกียรติมีลาภยศมีเกียรติยศนะครับลักษณะอุปนิสัยของคนวันอังคารเป็นคนที่ใจกล้าใจแกร่งนะครับไม่หวาดเกรงใครนะครับคนวันอังคารจะมีลักษณะคล้ายๆกับคนวันอาทิตย์นะครับนั่นก็คือใจนักเลงนะครับเป็นนักต่อสู้เป็นคนใจนักรบเป็นคนโมโหร้ายใจร้อนวู่วามไม่ยอมใครนะครับชอบมีเรื่องขัดแย้งกับคนอื่นเสมอเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นในตำราหรือนอกตำรานะครับเป็นคนที่มานะบากบั่นชอบเสี่ยงอดทนดีดื้อรั้น นะครับ เชื่อในความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ดุดันตัดสินใจเร็วเป็นคนตรงไปตรงมาขวานผ่าซากนะครับจริตมายาไม่เป็นไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยมใดๆเป็นคนที่แสดงออกโดยตรง นะครับ คนเกิดวันอังคารมักจะถือเอาตัวเองเป็นใหญ่เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับนั่นก็คือข้อเสียของท่านบางครั้งคนเราก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอคนเราจะต้องมองผู้คนรอบข้างบ้างว่าเขาเป็นยังไงเขาคิดกับเราอย่างไรนะครับถ้าท่านเป็นหัวหน้า ฝ่ายหรือหัวหน้าใครก็ตามท่านต้องอย่าลืมมองดูลูกน้องของท่านด้วยนะครับ ส่วนอุปนิสัยของท่านที่เกิดวันพุธนะครับมีดวงชะตาสดใสความก้าวหน้าเจริญทางด้านสติปัญญาดีนะครับไม่ใช่คนโง่แน่นอนนะครับนะ เวลาที่ท่านตกระกำลำบากท่านก็ จะสามารถเอาตัวรอดได้ดีเสมอนะครับอุปนิสัยของคนวันพุธเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีชอบการติดต่อเจรจามีศิลปะในการพูดให้คนอื่นเขายอมรับโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้นะครับเหมาะที่จะทำงานทางด้านค้าขายและก็ธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นรับราชการ เพราะว่าท่านมีสติปัญญาดีมีความเฉลียวฉลาดนะครับแต่ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เรียกได้ว่าแต่ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเพราะว่าท่านมีแต่ความเฉลียว และก็ฉลาดนะครับนะ แต่ความจำของท่านไม่ค่อยดีนักชอบลืมนะครับเป็น คนปรับตัวเก่งรักธรรมชาติไม่อวดเก่งเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนรู้จักกาลเทศะชอบศึกษาหาความรู้อ่านใจคนเก่งและก็มีฝีมือทางด้านการประดิษฐ์ประดอยนะครับข้อเสียของท่านก็คือเป็นคนเจ้าชู้หลายใจเมื่อท่านรู้จักการอ่านใจคนอื่นแล้วการโน้มน้าวคนอื่นแล้วท่านก็จะมีคนมารักท่านเยอะก็จะทำให้ใจของท่านนั้นอ่อนไหวนะครับเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ถ้าเก็บอยู่ก็จะมีเรื่องให้จ่ายอยู่เสมอ นะครับ ความคิดแปรปรวนอยู่เสมอนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างเบื่อง่ายทนได้ไม่ค่อยนาน นะครับ อุปสรรคของคนที่เกิดวันพุธนะครับก็จะเป็นเรื่องรักใคร่ๆนั่นแหละครับเพราะว่าท่านเป็นคนจิตใจอ่อนไหวเรื่องของความรักก็จะตามมานะครับ ส่วนท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนที่มีบุญมีดวงชะตาดีมีเกียรติมีคนเคารพนับถือมากนะครับ และก็มีมักปัญหาเรื่องคู่ครองหรือไม่ก็อาภัพคู่นะครับ อุปนิสัยของคนวันพฤหัส เป็นคนชอบศึกษาเล่าเรียนชอบธรรมะเป็นคนเจ้าระเบียบเป็นคนเข้มงวดมีจิตใจเอื้อเฟื้ออาทรต่อคนรอบข้างรักสงบชอบความมั่นคง ยึดถือในความถูกต้อง เที่ยงธรรมเด็ดเดี่ยวแต่กลัวความเปลี่ยนแปลงนะครับ คนวันพฤหัสดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ไม่มีลับลมคมในพูดจาจริงใจจริงจังนะครับเป็นคนแต่เป็นคนขี้ค่อนข้างน้อยใจยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีโกรธแล้วใจร้ายใจแข็ง หายงอนยากนะครับช่างคิดช่างระแวง แต่เขาเป็นคนที่ทำอะไรรอบคอบเพราะว่าเขามีประสบการณ์เรื่องร้ายๆมา ประสบการณ์เหล่านั้นจะทำให้เขาเป็นคนที่แกร่งขึ้นและก็รอบคอบขึ้น ท่านที่เกิดวันศุกร์วันศุกร์เป็นเทพเจ้าแห่งความรักนะครับมักจะมีดวงชะตาดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ลำบากได้ไม่นานแน่นอนอุปนิสัยส่วนตัวของคนวันศุกร์เป็นคนรักสวยรักงามรักสุนทรีรักไมตรีมีน้ำใจไมตรี มีน้ำใจไมตรีต่อทุกคนรักเรียนรักทางด้านศิลปะทางด้านศิลปะหลายๆแขนงนะครับเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนโยนต่อผู้อื่นเป็นคนเจ้าชู้ใฝ่โลกีนิดนึงนะครับชอบการบันเทิงเริงใจเพราะว่าท่านรักศิลปะอยู่แล้วนะครับเป็นคนขยันทำงานซื่อตรงไม่ค่อยคดโกงเอาเปรียบใครนะครับ รู้จักอดออมนะ เป็นคนที่มีรสนิยมสูงชอบความสงบเยือกเย็นสุขุมนะครับกตัญญูรู้คุณบาปบุญคุณโทษมีความอดทนรู้จักประมาณตนไม่โลภจิตใจอารีและก็เป็นคนมักขี้บ่นนะครับเพราะว่าท่านมีความคิดที่ระหวาดระแวงเกินไป นะครับ สิ่งที่คนวันศุกร์จะต้องระวังนั่นก็คือความคิดของท่านเองไม่ว่าจะเป็นความคิดทางด้านความรักหรือการงานนะครับ การยึดติด สิ่งที่ท่านยึดติดมากมายมันจะทำให้ท่านรู้สึกเป็นทุกข์นะครับบางครั้งคนวันศุกร์ก็ต้องปล่อยวางบ้างคนที่เกิดวันเสาร์นะครับเป็นคนที่มีดวงชะตาแข็ง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับชอบยืนหยัดต่อสู้สู้จนถึงที่สุด นะครับและก็สู้ไปจนสุดท้ายท่านก็ชนะ นะครับ มีความลักษณะเป็นผู้นำหนักแน่นรักเกียรติยศรักศักดิ์ศรีของตนมากนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเอาเปรียบใครเป็นคนตรงไปตรงมามีความขยันอดทนทำงานเก่งเป็นคนที่เสียสละจิตใจเด็ดเดี่ยว ยากในการแปรปรวนโกรธยากนะครับ แต่ถ้าได้โกรธใครแล้วคนวันเสาร์นี่จะโกรธนานมากนะ ข้อเสียของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับข้อเสียของท่านคือท่านเป็นคนพูดตรงไปตรงมา พอพูดเสร็จแล้วท่านจะมาคิดลับหลังว่า นะท่านพูดผิดหรือท่านพูดไม่ดีท่านก็จะมาเสียใจทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นให้คิดก่อนพูดดีๆทุกครั้งนะครับ